สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติสโมสรโอลิมปิก ลียง โอลิมปิก ลียง หรือที่รู้จักกันในชื่อสั้นๆว่าลียง หรือ OL เป็นหนึ่งในสโมสรฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงที่สุดในประเทศฝรั่งเศส และมีชื่อเล่นว่า เลสโกน ซึ่งแปลว่าเด็กๆ ในภาษาท้องถิ่น การก่อตั้งและช่วงเริ่มต้น 1896 ถึง 1987 จุดกำเนิด รากฐานของสโมสรมาจากสโมสรกีฬาที่ใหญ่กว่าชื่อลียงโอลิมปิกยูนิเวอร์ซิแต LOU ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี 1896 การแยกตัวและการก่อตั้งอย่างเป็นทางการในปี 1950 สโมสรฟุตบอลอาชีพได้แยกตัวออกมาจาก LOU เนื่องจากความขัดแย้งภายในเกี่ยวกับการบริหารจัดการนักฟุตบอลสมัครเล่น และนักฟุตบอลอาชีพ และได้ก่อตั้งเป็นสโมสรใหม่ในชื่อโอลิมปิก ลียงอย่างเป็นทางการ ความสำเร็จแรก ในช่วงแรกลียงสามารถคว้าแชมป์สำคัญได้บ้าง โดยเฉพาะในรายการกุปเดอฟรองหรือฟุตบอลถ้วยของฝรั่งเศส โดยชนะเลิศครั้งแรกในปี 1964 และทำซ้ำได้อีกในปี 1967 และ 1973 แต่ความสำเร็จในลีกสูงสุดหรือลีกเอิงยังไม่โดดเด่นนัก ยุคทองแห่งจองมิเชลโอลาส และการครองบัลลังก์ 1987 ถึง 2008 การเข้าบริหารของจองมิเชลโอลาส จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่สุดของสโมสรเกิดขึ้นในปี 1987 เมื่อนักธุรกิจชาวฝรั่งเศสจองมิเชลโอลาส เข้ามาซื้อและเป็นประธานสโมสร โดยขณะนั้นลียงกำลังเล่นอยู่ในดิวิชั่น 2 ลีกเดอ การกลับสู่ลีกสูงสุดและการสร้างทีม ภายใต้การนำของโอลาส สโมสรได้ปรับโครงสร้างการบริหารจัดการและการเงินอย่างเข้มงวด ทำให้ลียงกลับขึ้นสู่ลีกเอิงได้ในปี 1989 การครองความยิ่งใหญ่ในลีกเอิง ลียงก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจลูกหนังของฝรั่งเศสในช่วงต้นศตวรรษที่ 21 โดยสร้างสถิติที่น่าทึ่ง ด้วยการคว้าแชมป์ลีกเอิงติดต่อกันถึง 7 สมัยซ้อน ตั้งแต่ฤดูกาล 2001 ถึง 2002 ถึง 2007 ถึง 2008 ซึ่งยังไม่มีทีมใดทำลายสถิตินี้ได้จนถึงปัจจุบัน ในช่วงนี้มีผู้เล่นระดับโลกหลายคนเป็นกำลังสำคัญ เช่น จูนินโญ่ แปนัมบูกาโน มิคาเอล เอสซัน คาริมเบนเซม่า ซอนนี่ แอนเดอร์สัน และเกรกอรี คูเปต ทำให้ลียงได้รับฉายาในประเทศไทยว่าลียงลงเป็นยิง จากศักยภาพเกมรุกที่จัดจ้าน ความสำเร็จในยุโรป แม้ว่ายังไม่เคยคว้าแชมป์ยุโรปได้ แต่ในช่วงยุคทองนี้ ลียงได้เข้าร่วมการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างสม่ำเสมอ และสามารถเข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศได้หลายครั้ง ยุคหลังความรุ่งเรืองและความท้าทาย 2009 ถึงปัจจุบัน สิ้นสุดการครองบัลลังก์หลังปี 2008 ลียงเริ่มประสบปัญหาในการรักษาฟอร์มการเล่น และไม่สามารถคว้าแชมป์ลีกเอิงได้อีกเลย ทีมคู่แข่งอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงและโมนาโก เริ่มเข้ามาท้าทายความยิ่งใหญ่ ความสำเร็จถ้วยในประเทศ ลียงยังคงคว้าแชมป์ถ้วยในประเทศได้บ้าง โดยคว้าแชมป์กุปเดอฟรองซ์ในปี 2008 ดับเบิลแชมป์และ 2012 สนามใหม่ ในปี 2016 ลียงได้ย้ายจากสนามเก่า สตาร์ดเดอแชงแลน ไปสู่สนามใหม่ที่ทันสมัยกว่า คือปาร์คโอลิมปิกลียองเน่ ซึ่งปัจจุบันรู้จักในชื่อกรูปามาสเตเดียม ความสำเร็จในยุโรปอีกครั้ง ลียงสร้างผลงานที่น่าจดจำในเวทียุโรป โดยการเข้าถึงรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ถึง 2 ครั้ง คือในฤดูกาล 2009 ถึง 2010 และ 2019 ถึง 2020 การเปลี่ยนแปลงเจ้าของในเดือนธันวาคม 2022 จองมิเชลโอลาสได้ขายสโมสรให้กับนักธุรกิจชาวอเมริกัน จอห์นเท็กสเตอร์ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในการบริหาร ความตกต่ำล่าสุดในช่วงฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ลียงประสบปัญหาวิกฤตอย่างหนักทั้งในและนอกสนาม ทำให้ทีมตกไปอยู่ท้ายตารางของลีกเอิง และต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อหนีการตกชั้น ซึ่งนับเป็นช่วงเวลาที่ย่ำแย่ที่สุดนับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมา เกียรติประวัติสำคัญเฉพาะทีมชาย ลีกเอิง วงเล็บ ลีกเอิง ชนะเลิศ 7 สมัย 2002 ถึง 2008 กุปเดอฟรองก์วงเล็บ กุปเดอฟรองก์ชนะเลิศ 5 สมัย กุปเดอลาลิก วงเล็บ กุปเดอลาลิก ชนะเลิศ 1 สมัย ทรอเฟ่เดชัมปิยง วงเล็บซุปเปอร์คัพ ชนะเลิศ 8 สมัย ยูฟ่าอินเตอร์โตโต้คัพ วงเล็บยูฟ่าอินเตอร์โตโต้ ชนะเลิศ 1 สมัย ทีมหญิง โอลิมปิกลียงยังมีทีมฟุตบอลหญิงที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในระดับโลก โดยเป็นเจ้าของสถิติการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของฝรั่งเศส คือดิวิชั่น 1 เฟมินิน และเป็นสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของยูฟ่าวีเมนแชมเปี้ยนส์ลีกวงเล็บยูฟ่าวีเมนแชมเปี้ยนส์ลีก
1. การแยกตัวและการก่อตั้ง ยุค LOU สู่ OL การก่อตั้งสโมสรในปี 1950 ไม่ได้เป็นไปอย่างราบรื่น แต่เป็นการแตกหักครั้งใหญ่จากลียงโอลิมปิกยูนิเวอร์ซิเต้ LOU ซึ่งเป็นสโมสรกีฬาที่เก่าแก่ ความขัดแย้งหลักมาจากแนวคิดที่แตกต่างกันระหว่างส่วนฟุตบอลอาชีพ และส่วนกีฬาสมัครเล่น โดยผู้จัดการทีมฟุตบอลอาชีพในขณะนั้น คือเฟลิกซ์ โลลูด และทีมงานมีความต้องการที่จะบริหารจัดการทีมฟุตบอลอาชีพอย่างอิสระ ไม่ขึ้นอยู่กับกฎเกณฑ์ของสมาคมกีฬาเดิม กำเนิด OL การประชุมครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี 1950 ซึ่งนำไปสู่การก่อตั้งสโมสรใหม่ชื่อโอลิมปิก ลียงเน่ โดยใช้สีประจำสโมสรเป็นสีแดงและน้ำเงิน แต่ในช่วงแรกชุดแข่งอาจยังไม่คงที่ สนามเหย้าแห่งแรก สโมสรได้ใช้สตาร์ดเดอแชกลอง เป็นสนามเหย้าตั้งแต่วันแรกที่ก่อตั้งในปี 1950 จนถึงปี 2015 2. ยุคก่อนโอลาร์ดและความรุ่งโรจน์ในฟุตบอลถ้วย ช่วงปี 1960 ถึง 1970 ลียงถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งในฟุตบอลถ้วย โดยมีตำนานของสโมสรเป็นแกนนำ เนสเตอร์ คอมบิน กองหน้าชาวอาร์เจนตินาฝรั่งเศส เป็นกำลังสำคัญในการคว้าแชมป์กุปเดอฟรัง ครั้งแรกในปี 1964 ฟูรีดีนันโล ได้รับฉายาว่า เจ้าชายแห่งแชกลอง เป็นผู้เล่นที่ทำประตูสูงที่สุดตลอดกาลของสโมสร และช่วยให้ทีมคว้าแชมป์กุปเดอฟรังในปี 1967 เบอร์นาร์ด ลากอม ผู้เล่นระดับตำนานอีกคน ทำประตูชัยในรอบชิงชนะเลิศกุปเดอฟรังปี 1973 ก่อนจะอำลาทีมไป อย่างไรก็ตามในช่วงระหว่างปี 1980 ถึง 1987 สโมสรประสบปัญหาทางการเงิน และผลงานในสนามจนต้องตกชั้นไปเล่นในลีกเดอหรือดิวิชั่น 2 3. การปฏิวัติของชองมิเชลโอลาร์ดปี 1987 ถึง 2022 เมื่อชองมิเชลโอลาร์ดเข้ามาซื้อสโมสรในปี 1987 เขาได้ประกาศเป้าหมายอันทะเยอทะยานที่ชื่อว่า OL Euro โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะนำสโมสรกลับมาสู่ลีกสูงสุด และสร้างให้เป็นมหาอำนาจในยุโรป การกลับสู่ลีกสูงสุด ทีมสามารถเลื่อนชั้นกลับมาสู่ลีกเอิงได้ในปี 1989 การสร้างรากฐาน โอลาร์ดให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการแบบธุรกิจ และการลงทุนในระบบเยาวชนอย่างจริงจังทำให้สโมสรมีสถานะทางการเงินที่มั่นคง และกลายเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกในขณะนั้น ก้าวสู่แชมป์ลีก ความสำเร็จในลีกเอิงมาถึงครั้งแรกในปี 2002 ภายใต้การคุมทีมของจักซองตินี ยุค 7 สมัยติดต่อกัน 2002 ถึง 2008 นี่คือช่วงเวลาที่ลียงขึ้นสู่จุดสูงสุดอย่างแท้จริง โดยมีปัจจัยสำคัญดังนี้ การเปลี่ยนโค้ชอย่างชาญฉลาดในจังหวะที่เหมาะสม ตั้งแต่จักซองตินี่ 1 แชมป์ พอลเลอกูเอน 3 แชมป์ และเจอราร์ดฮูริเย่ 2 แชมป์ ที่เข้ามาเสริมสร้างวินัยและยกระดับทีม จูนินโย แปนัมบูคาโน กองกลางชาวบราซิลผู้นี้ เป็นสัญลักษณ์ของยุคทอง เขามีชื่อเสียงโด่งดังจากลูกยิงฟรีคิกที่แม่นยำ และหลากหลายรูปแบบที่สุดในโลกคนหนึ่ง ซึ่งกลายเป็นอาวุธสำคัญที่ช่วยให้ลียงเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่อง การปั้นดาวรุ่ง สโมสรใช้เงินซื้อผู้เล่นชื่อดังจากต่างประเทศ เช่น ซอนนี่ แอนเดอร์สัน ไมเคิล เอเซียง ผสมผสานกับผลเพกจากแอคาเดมี่ของตัวเอง เช่น คาริม เบนเซม่า ซิดนีย์ โกวู อังโตนี เรเวเย่ ทำให้ทีมมีความสมดุลและยั่งยืน 5. มรดกของสถาบันฝึกเยาวชน Academy แม้ว่าในช่วงที่ทีมชุดใหญ่มีผลงานขึ้นลง แต่สถาบันฝึกเยาวชนของลียง ยังคงได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในสถาบันที่ดีที่สุดในยุโรป โดยสามารถสร้างผู้เล่นระดับโลกและระดับชาติออกมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นหัวใจหลักของสโมสร กลุ่มผู้เล่นสำคัญเช่น คาริม เบนเซม่า อเล็กซอง ลากาเซต โกรองแตงโตลิโซ นาบิลเฟคี และมักซิม โกนาลอง 6. สนามเหย้าแห่งใหม่และยุคปัจจุบัน ปาร์คโอลิมปิกดิโยเน กรุปปามาสเตเดียม สนามนี้เปิดใช้งานในปี 2016 ด้วยความจุ 59,188 ที่นั่ง เป็นส่วนหนึ่งของแผนการพัฒนาสโมสร ให้ก้าวไปอีกขั้น โดยเป็นสนามที่ทันสมัย และเป็นเจ้าของสิทธิ์ของสโมสรเอง Rivalry คู่แข่งที่สำคัญที่สุดของลียงคือ AS แซงเอติแยน ซึ่งการแข่งขันระหว่างทั้งสองทีมนี้ ถูกเรียกว่าเดอร์บี้โรนาลเป หรือดาร์บี้แห่งภูมิภาคโรนาลไป
วัฒนธรรมแฟนบอลและบรรยากาศในบ้านแฟนบอลของโอลิมปิกลียง ได้รับการกล่าวถึงในเรื่องความรักที่มีต่อสโมสรอย่างเหนียวแน่น และเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามที่ทีมประสบความสำเร็จหรือต้องเผชิญกับวิกฤต Les Gones ชื่อเล่นหลักของสโมสรที่แปลว่าเด็กๆ หรือพวกหนุ่มๆ ในภาษาถิ่นของเมืองลียง แสดงถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว และความใกล้ชิดของสโมสรกับชุมชนท้องถิ่น การรวมกลุ่มแฟนบอล Ultra Groups แฟนบอลฮาร์ดคอร์ของลียงเป็นที่รู้จักในนามกลุ่ม Ultra ซึ่งเป็นกลุ่มที่คอยสร้างบรรยากาศที่น่าเกรงขามในสนาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อัฒจันทร์ฝั่งทิศเหนือและทิศใต้ Virage Nord Virage Sud กลุ่มที่โดดเด่นและมีอิทธิพลที่สุดคือ Bad Gones ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี 1987 เป็นกลุ่มอัลตราที่เก่าแก่ที่สุดกลุ่มหนึ่งในฝรั่งเศส และเป็นแกนนำในการเชียร์ การจัดทำธง และการแสดงโชว์สุดอลังการ เพลงประจำสโมสร เพลงเชียร์ที่โด่งดังคือ Nous sommes l'Olympique Lyonnais ซึ่งปลุกเร้าอารมณ์ของแฟนบอลได้อย่างดีเยี่ยม ก่อนเกมการแข่งขัน ความสำเร็จที่โดดเด่นในเวทียุโรป UEFA Champions League แม้ว่าจะไม่เคยคว้าถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกมาครองได้ แต่ลียงมีผลงานการแข่งขันในยุโรปที่น่าภาคภูมิใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแสดงศักยภาพในการล้มทีมใหญ่ 1. ฤดูกาล 2009-2010 การเข้าถึงรอบรองชนะเลิศครั้งแรก ลียงสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการโค่นทีมยักษ์ใหญ่หลายทีม รอบ 16 ทีมสุดท้าย ลียงสามารถเอาชนะเรอัลมาดริดที่เต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์ได้ด้วยสกอร์รวม 2-1 ชนะในบ้าน 1-0 และเสมอนอกบ้าน 1-1 ถือเป็นการยุติสถิติที่ไม่ดีของลียงในการเจอกับทีมจากสเปน รอบก่อนรองชนะเลิศ เอาชนะบอกโดไปได้ด้วยสกอร์รวม 3-2 รอบรองชนะเลิศ แพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกในที่สุดด้วยสกอร์รวม 4-0 แต่การเข้าถึงรอบนี้ถือเป็นจุดสูงสุดของสโมสรในรายการนี้ณขณะนั้น 2. ฤดูกาล 2019 ถึง 2020 การทำซ้ำความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์พิเศษ ฤดูกาลนี้เป็นที่น่าจดจำ เนื่องจากทัวร์นาเมนต์ถูกปรับรูปแบบให้เป็นนัดเดียวจบที่ลิสบอนประเทศโปรตุเกส เนื่องจากสถานการณ์โรคระบาด รอบ 16 ทีมสุดท้าย ลียงเอาชนะยูเวนตุสที่มีคริสเตียโนโรนัลโดนำทัพ ด้วยกฎประตูทีมเยือน สกอร์รวม 2-2 รอบก่อนรองชนะเลิศ ลียงสร้างช็อกโลกด้วยการเอาชนะทีมเต็งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาไปได้ 3-1 รอบรองชนะเลิศ ต้องเผชิญหน้ากับทีมร่วมชาติอย่างบาเยิร์นมิวนิกอีกครั้ง และพ่ายไป 3-0 ปรัชญาการทำธุรกิจของสโมสร โอลัสโมเดล ในช่วงยุคทองภายใต้การนำของฌองมิเชลโอลัส ลียงถูกมองว่าเป็นต้นแบบของสโมสรที่ประสบความสำเร็จทางด้านกีฬา ควบคู่ไปกับความมั่นคงทางด้านธุรกิจ หรือ Business Model ซื้อถูกขายแพง Buy low Sell high ลียงมีชื่อเสียงในการซื้อนักเตะดาวรุ่ง จากทั่วโลกมาพัฒนาต่อยอด หรือปั้นจากอะคาเดมี่แล้วขายออกไปด้วยราคาสูงลิ่ว เพื่อทำกำไรมหาศาล ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการรักษาสภาพคล่องทางการเงิน ตัวอย่างที่โดดเด่นคือ เอสเซียง มามาดูดิยาร่า เบนเซม่า ตังกิ เอนดอมเบเล่ การสร้างสนามเป็นเจ้าของเอง การตัดสินใจสร้างสนามกรุ๊ปปามาสเตเดียมหรือปาร์คโอลิมปิกลียงเนในปี 2016 เป็นกลยุทธ์สำคัญที่ทำให้สโมสรมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมากจากค่าตั๋ว และกิจกรรมอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับสนาม ซึ่งสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งในลีกเอิงส่วนใหญ่
ยุคความผันผวนและวิกฤตหลังยุคทอง 2008 ถึงปัจจุบัน หลังจากการครองแชมป์ลีกเอิงติดต่อกัน 7 สมัย สโมสรเข้าสู่ช่วงการปรับตัวที่ยากลำบาก ซึ่งเป็นผลมาจากปัจจัยหลายประการ การเสียผู้เล่นหลัก การขายผู้เล่นแกนหลักอย่างคาริมเบนเซนาไปเรอัลมาดริดปี 2009 และผู้เล่นคนสำคัญอื่น ๆ ออกไปในราคาที่สูง ทำให้เกิดช่องว่างในทีมชุดใหญ่ที่ทีมบริหารต้องใช้เวลานานในการเติมเต็ม การปรับโครงสร้างลีก การเข้ามาของกลุ่มทุนกาตาร์ที่ปารีสแซนต์แชร์กแมงหรือ PSG ในปี 2011 ได้เปลี่ยนภูมิทัศน์ของลีกเอิงโดยสิ้นเชิง ทำให้ลียงต้องแข่งขันด้วยทรัพยากรที่จำกัดกว่ามาก วิกฤตในช่วง 2023 ถึง 2024 เป็นช่วงที่สโมสรเผชิญหน้ากับวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยมีผลงานย่ำแย่จนต้องตกไปอยู่ท้ายตารางลีกเอิงเป็นเวลานาน ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมถึง 3 ครั้งในฤดูกาลเดียว และต้องอาศัยการรวมพลังของนักเตะรุ่นเก่าและดาวรุ่ง เพื่อพาทีมกลับขึ้นมาอยู่กลางตารางได้ในที่สุด ผู้เล่นในตำนานที่สร้างชื่อเสียงให้กับสโมสร นอกเหนือจากผู้เล่นในยุค 7 แชมป์ มีผู้เล่นสำคัญอีกหลายคนที่สร้างมรดกที่ยิ่งใหญ่ให้กับโอลิมปิกลียง 1. เกรโกรี กูเป้ ตำแหน่งผู้รักษาประตู บทบาท เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งในช่วงยุค 7 แชมป์ และเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงในแนวรับ ความสามารถพิเศษ มีปฏิกิริยาตอบสนองที่ยอดเยี่ยม และได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูชาวฝรั่งเศสที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ เขาเป็นเจ้าของสถิติลงเล่นให้สโมสรมากที่สุดคนหนึ่ง 518 นัด 2. ฟลอรอง มาลูดา ตำแหน่ง ปีกซ้าย บทบาท เป็นนักเตะที่โดดเด่นในช่วงกลางยุคทอง 2003 ถึง 2007 ความสามารถพิเศษ มีความเร็ว ความแข็งแกร่ง และการจ่ายบอลที่แม่นยำ ซึ่งทำให้เกมรุกของลียงทางปีกซ้ายมีความอันตรายอย่างมาก และได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของลีกเอิงในปี 2007 ก่อนย้ายไปเชลซี 3. ซอนนี่ แอนเดอร์สัน ตำแหน่ง กองหน้า บทบาท เป็นผู้ทำประตูหลักในช่วงก่อนและช่วงเริ่มต้นของยุคทอง 1999 ถึง 2003 ความสามารถพิเศษ เป็นกองหน้าชาวบราซิลที่มีเทคนิคสูง และเป็นผู้ทำประตูสูงสุดของลีกเอิงสองสมัยขณะอยู่กับลียง เขาเป็นผู้จุดประกายความสำเร็จด้วยการพาทีมคว้าแชมป์ลีกเอิงสมัยแรกในปี 2002 4. อเล็กซอง ลากาเซต ตำแหน่ง กองหน้า บทบาท เป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ที่สำคัญคนหนึ่งในยุคหลัง และกลับมาเป็นกัปตันทีม ความสามารถพิเศษ มีความเร็ว การจบสกอร์ที่เฉียบคม และความจงรักภักดีต่อสโมสร เขาทำลายสถิติเป็นผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาลอันดับ 2 ของสโมสร รองจากฟลูรี่ดีนัลโล 270 ประตู และเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่คอยพยุงทีมในช่วงที่สโมสรตกต่ำ